ลืมภาพจำของ Mini Cooper SE รุ่นเก่าที่วิ่งได้สั้นๆ ไปได้เลยครับ เพราะวันนี้ผมพาคุณก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของ Mini Electric 2024 นี่คือ Game Changer ที่สาวก Mini รอคอยครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของมันครับ คันนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ลูกใหม่ขนาด 54.2 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลถึง 402 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP จากเดิมที่ขับได้แค่ในเมือง ตอนนี้คุณขับไปพัทยา ไปหัวหินได้แบบชิลๆ โดยไม่ต้องลุ้นแบตหมดกลางทาง นี่คือการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงครับ และที่เด็ดที่ทำให้ผมกรี๊ดที่สุดคือหน้าจอครับ ครั้งแรกในวงการยานยนต์กับจอกลาง OLED ทรงกลม ขนาด 9.44 นิ้ว ความคมชัดระดับ 4K สีสันสดใสมาก ๆ รันบนระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุด Mini Operating System 9 ที่ลื่นไหลเหมือนเล่น iPad มีน้อง Spike ผู้ช่วยส่วนตัวคอยตอบโต้ เชื่อมต่อ Wireless CarPlay Android Auto ได้เนียนกริบ มี HUD ยิงขึ้นกระจก ไม่ต้องละสายตา แถมมี Digital Key Plus ใช้มือถือแทนกุญแจรถได้เลย เดินเข้าใกล้รถ รถปลดล็อกเอง ล้ำสุดๆ รถคันนี้ปี 2024 ไมล์วิ่งมาแค่ 2,900 โลเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับ 2,900 โล กลิ่นรถใหม่ยังอยู่ พลาสติกบางจุดยังไม่แกะ แต่ราคาขายอยู่ที่ 1,190,000 บาท คุณได้เทคโนโลยีล่าสุด แบตลูกใหม่ จอ OLED ใหม่ ในราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงไปมหาศาล แถม MSI Maintenance ดูแลรักษาฟรี เหลือยาวๆถึงกรกฎาคม 2028 อีก 4 ปีเต็มๆ ที่คุณขับอย่างเดียวไม่ต้องจ่ายตังค์ ถ้าคุณเป็นสาย tech ที่ชอบความล้ำและความคุ้มค่า คันนี้คือ gadget ชิ้นใหม่ที่คุณต้องมีครับ ทัก Line ID มาคุยกันได้เลยครับ ผมพร้อมรอต้อนรับทุกท่าน